โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้กลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะผมพี่จะมารีวิวลูกพี่นะผมเจ้านกเอี้ยง level max กันนะผมว้าวตัวนี้เลยนะฮะ มา ดูดูดูเขาอือ ดูจากทางไกลนี่ก็คือปีกเดี๋ยวต้องซูมนะผมเห็นไหมเออไอเห็นแน่บินโจให้ดูแล้วด้วยนะผมโอเคครับผมก็คือเจ้าตัวนี้แหละ โอ้โหเป็นไงครับผมเป็นไงหงอนที่หัวเป็นไง อย่างเท่ครับผม <laughs> พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเว้ยทำไม level max มันต้องมีหงอนหรืออะไรแบบเนี้ยบางทีก็งงนะผมเออแต่ก็สีเข้าข้างแบบจะแบบไม่เหมือนตัวเลเวลแรกแรกนะผม ตอนนี้พี่ก็ทำ level max ไปแล้วแหละไม่ได้กินอาหารให้ดูนะผมเพราะว่ามือมันลั่นไง <laughs> โอเคครับผมนี่เลยเท่ไหม พอได้นะพอได้ก็ไม่ถึงกับอะไรมากแต่ level max แล้วผมต้องเลยต้องมารีวิวครับผม มาดูนะผมร่างแรกกัน นี่ครับผมร่างแรกคือเจ้าตาตัวนี้เลยนะผมบางคนมาเห็น level max จำไม่ได้นะว่าร่างแรกคือตัวไหนนะผม <laughs> ตัวนี้เลยนะผมนี่เลยเออกางปีกให้ดูด้วยเป็นไงเขาอยากโชว์นะผมก็ค่อนข้างจะเหมือนไดโนเสาร์จริงมาดูร่างสองมันจะแบบ ร่างสองเนี่ยพี่มองว่ามันจะแบบเขาเรียกอะไรมีสีขึ้นมานิดเดียวเองนะไม่ได้ต่างจากร่างแรกเลยนะผมเออ <laughs> ร่างสามก็คือแบบม่วงเลยนะผมม่วงมาแล้วสังเกต สังเกตตรงหัวเขานะผมจะมีหงอนขึ้นมานิดเดียวนะจะมีหงอนขึ้นมานิดเดียวนะผมก็ไม่รู้ <laughs> มันเหมือนคนตัดผมแล้วแบบตัดหงอนนิดนึงอ่ะเออให้ให้มันเหลือผมนิดนึงอ่ะ โอเคครับผมไม่แซวลูกใหญ่ร่างสี่นี่ต้องบอกเลยว่าจี๊ดเลยครับผมจี๊ดเลยอะเท่ขึ้นเยอะนะผมนี่เลยโอ้เป็นไงกางปีกใส่ให้ดูด้วย มาเดี๋ยวพี่จะให้ดูความแตกต่างระหว่างร่างหนึ่งนะผมกับร่างเลเวลสี่นะผมเลเวลสี่ทุย ร่างสี่นะผมกับร่างหนึ่งนะเออดูความแตกต่างนะผม เห็นไหม level max มันก็จะบอกออกมีสีสันเยอะกว่านะผมโอเควันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปแบบว่าให้มันไปตบ หาเนื้อกินดีกว่า หมาครับผม ดูแพ็กกันครับผมเดี๋ยวนี้เล่นแพ็คเดียวแล้วนะผม อ่าจะได้ลงคลิปบ่อยๆอื้อหือ เหลือแค่สองแพ็คเนี่ย ไมโคร เอส ดี นี่พี่ไม่เล่นนะผมแพ็คซ้ายมือนะไม่เอานะผมเพราะว่าพี่มีตัวไฮบริดไม่ค่อยเก่งนะแต่มันจัดตัวมาแบบเกินนะผมเออก็ไม่รู้มันเอาอะไรมาประมวลผล แพ็คนี้ดีกว่าโอ้โห โอ้โห อย่างดุเลยว่ะ มาอีกแล้วเจออีกแล้วไอดอนผสมกับไอ้นกยักษ์นั่นน่ะเอาตัวนี้ไป นี่ส่งทหารเสือไปก่อนเลยครับผมไดโนเสาร์กินพืชนะฮะ ตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในเด็กพี่แล้วก็ เอาเป็นเดี๋ยวพี่ให้พี่แอร์โคนะเอาพี่แอร์โคดีกว่าเนาะ ลงไปแบบเลี้ยงไอ้ตัวนกเอี้ยงครับผม ตัวท้ายเกินไปเกินไป เดี๋ยวเอ้ยเอาออกก่อนเดี๋ยวเอาเป็นแคนโดไปดีกว่าครับผมเผื่อตาสองมันจะมีแบบพวกนกอีกนะ <laughs> เออเดี๋ยวไม่ไหวนะผมโอเคเอาอย่างนี้ดีกว่า แคนโทน่าจะแทงไหวอยู่ครับผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่าต้องไปครับผม ลองดูฮะเราไม่มีคำว่าทำไม่ไหวไม่ได้นะผมเราต้องได้เสมอครับผม <laughs> นี่ เหมือนเดิมครับผม step แรกชาร์จไปก่อน สอง เอาจริงๆไอ้ตัวท้ายอะน่าเป็นห่วงนะผมโอ้โหเปลี่ยนตัวมาตีเลยไหม โอ้โหตีเลยครับผม <laughs> นี่คือการทักทายใช่ไหม ได้ได้ใจเย็นพี่ไม่รีบหรอกพี่ไม่รีบเปลี่ยนหรอกไอ้หนู ไอ้ตัวใหญ่ล่ำบึกใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่เอโคมาสั่งสอนโอ้โหตีสองผ่ากลางวงมาแล้ว <laughs> ฮ่าไม่เหลือแล้วใช่ไหมเราอะโดนครับผมพี่เอโคมาสั่งสอนเด็กหน่อย นี่ จัดการเดี๋ยวให้พี่เอโคตบไอ้ตัวนี้ไปก่อนครับผม เราจะได้แบบกินนิ่มๆฮะเหลือสองตัวนั้นกินนิ่มๆ <laughs> กินนิ่มๆ ไปนอนปุ๊บนี่แน่นี่แน่ แม่โชคดีแล้วเองไม่โดนตบเนี่ย มาแล้วผมนกเอี้ยงตัวนี้หุยสาม ปึ๊บ โอ้สามครับผมโอ้โหดีนะกล้องดีนะป้องกันไว้หนึ่งเนี่ยโอ้โหโอเคได้อยู่ครับผม แม่ไอตัวนี้ต้องต้องลงไปนอนอีกตัวหนึ่งดีกว่าเนาะ แล้วเดี๋ยวเหลือไอตัวนั้นไว้ครับผมไอตัวไอเจนสองบวกกับนกเอี้ยงเนี่ย <laughs> มาไปนอนตัวนี้ไปนอนก่อนครับผม นี่นี่นี่เป็นไง <laughs> พี่เอโคเก็บสองว่ะความจริงเก็บสามก็ได้มั้งเฮ้ยเนี่ย โอ้ยมันมีสี่ครับผมไหวเอ้ยเนี่ยถ้าพี่เอโคกันสามเนี่ย โอ้โหเอาครับผมเนี่ยถ้าตบเลยก็ตายนะผมบอกเลยแต่ไม่เอาครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ตัวนั้น นี่ มันกันสองโอ้โหเป็นหกเดี๋ยวพี่จะให้ไอ้นกเอี้ยงมาพังงาดใส่นะผมวันนี้รีวิวมันด้วยโอ้โห โอ้โห อือไม่เป็นไรครับผม เป็นไงอ่ะเขาเรียกว่าส่งน้องนะผมส่งน้องให้แบบว่าชูโรงนะผม มาจัดนกเอี้ยงครับผม เองได้เจอแน่การ์ดม่วงใช่ไหมการ์ดม่วงเป็นไงเจอการ์ดทอง มาแล้วครับผมโอ้โหเลือดกับ damage ต่างกันเลยนะฮะแล้วยังไงนี่ไอ้ครูไอ้ครูให้มาครูมา แม่เอาจริงๆพี่ก็อยากได้นะผมสำหรับเจ้าไอเนี่ยไอดอนเจนสองใช่ไหมบวกกับนกยักษ์เนี่ยผสมฟิวไฮบริดกับนกยักษ์อยากได้มากเลยผมเป็นเลือดเป็นตัวแทงนกได้อย่างดีเลยโอเคขู่กันเสร็จแล้วนะ จัดครับผม ไปเลยลูกพ่อ ไอเอียงลูกพ่ออืมเป็นไงบินถอยหลังคำรามไปทีปุ๊บปุ๊บปุ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เรียบร้อยครับผม โอเคโอเคก็จบไปในรอบที่หนึ่งครับผมวู้ แม่เป็นไงเจอแบบว่าพี่แอโคเลี้ยงมานะแล้วจัดการแบบการ์ดฟิลไฮบริดม่วงได้เลยนะ จัดรอบที่สองครับผมโอ้โห อินโด gen หนึ่งครับผมมาคู่อินโด gen สองนะฮะแล้วตัวกลางเขานะผมพาราซอ gen สองนะครับผม โอ้โห เนี่ยมีแต่ตัวแบบดุๆทั้งนั้นเลยนะผมฝั่งของเจ้า เอ ไอ นะฮะเออ เฮ้ย ลำบากใจพี่ไม่เอาแบบแพ้ธาตุแล้วเนาะไม่เอาแบบแพ้ธาตุแล้วครับผมเดี๋ยวพี่เล่นอะไรแล้วหน่อยเดี๋ยวจัดเป็นอินโดมินัสเล็ก gen หนึ่งไปชนกันเลยครับผมนี่เป็นไง เดี๋ยววันนี้เอาตระกูลทีเล็กไปดีกว่านะเอาตระกูลทีเล็กดีกว่าครับผมไม่สนทงสนท่าแล้วทีเล็กมา แล้วก็เอาเป็น อินโด gen สองอืมเป็นไงเป็นไงแต่อินโด gen สองเรานี่เบากว่าเขาเยอะเลยนะ แล้วไงครับผมต้องกลัวไหมจำเป็นต้องกลัวไหม ไหวไหมทุกคน เออไม่เป็นไรครับผมอย่างเงี้ยแหละไดโนเสาร์กินเนื้อสามตัวนี่แหละมันเด็กพี่มันอย่างนี้อยู่แล้วครับผม โหตัวแรกเราพอแทงไหวอยู่ครับผมอินโด gen หนึ่งเรา ชาร์จเหมือนเดิมครับผมตาม step สอง สองสองสองสี่มาจัดมา เออ ตามตามคำขอเลยนะผมขอเขาก็ให้นะครับผมใจดีนะเราเนี่ยโอเคเรายังอยู่ชาร์จได้อยู่ครับผม เรายังพออยู่ชาร์จได้อยู่ สองสองสองสี่มา อือหือ ไม่ขัดศรัทธาครับผม <laughs> โอเคนั่นเองไปนอนนั่นเองไปนอนไอ้ gen หนึ่งเราบวก gen หนึ่งได้ก่อนครับผมเออ gen หนึ่งเราล้มได้ก่อนมา ไปดอนไอ้หนู อย่าห้าวอย่าห้าว มาเจ้าบาลาตอ มาแล้วผมบาลาตอ gen สองสีมันยังสวยเลยนะอย่างเท่อะ เออ gen สองพาราตอนี่อย่างเท่อะ ตีมาตีมา อือแม่มันเหลือหนึ่งด้วยนะผมอย่างแม่นนะเมื่อกี้อะถ้าพี่กันหนึ่งคือไม่ตายนะแต่พี่กันหนึ่งเจอไหมมันจะตีสองครับผม <laughs> โอเคไอ้ gen สองเองห้าวหาญใช่ไหม ได้โดนทีเล็กเองมันก็แค่ ดี เอ็น เอ ของเจ้าทีเล็กไอ้หนูเจอทีเล็กตัวจริงจัดการแล้วหน่อยจัดมาลูกพ่อ ไปตบสั่งสอนมาแล้วหน่อยมันเป็นแค่ ดี เอ็น เอ ของเราอะหนู เออปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยไปตัวที่สอง <laughs> เหลือเข่าตัวเดียวแบบนี้เหลือเข่าตัวเดียวแบบนี้มาห้าด้วย แล้วยังไงครับผม โอ้โห เรียบร้อย ไม่เป็นไรครับผมมาแล้วครับผมอินโดมินัสเล็กเจนสองของพี่ จัดการมันลูกพ่อ เอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ท่าไม่ตายดีกว่า เก็บไว้ท่าไม่ตายอยู่ไหวอยู่นะครับผมแบบนี้ เออ สี่ตีมาสี่ตีมาก็เท่านั้น อื มีเก็บไว้ด้วยทุกคนไม่รู้ชาร์จหรือป้องกันไม่สนใจแล้วครับผม มา ชาร์จหรือป้องกันพี่ไม่รู้หรอกไอ้หนู แต่เอง โดนแน่ ค่าแค่เราสามเรา อืมกันสามนี่เป็นไง ปึ๊บ ปึ๊บ เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคก็จบไปในรอบที่สองครับผม แม่สุดยอดไปเลยลูกพ่อ แหมเจนสองนะผมบาลาตอเจนสองมีกันสาม มารอบอืม เอาจริงๆนะพี่จะได้แบบพี่ต้องจำใส่สมองแล้วนะเพราะรอบสามเนี่ยรอบสามทีไรมันจะชอบเอาไดโนเสาร์ครึ่งบกครึ่งน้ำมาใส่พี่เนี่ยเออมันรู้ว่าเด็กพี่มีแต่ไดโนเสาร์กินเนื้อไงจัดมายังไงก็ได้อะ แพ้ทางแล้วไงอะกลัวเหรอ พี่ยังเหลือตัวอยู่ไอ้หนูพี่ยังเหลือตัวอยู่ ชนะทางด้วยเป็นไงอะ เออเมื่อกี้เล่นแบบนั้นมันจะไม่ไหวแล้วนะอินโดไป อินโดแรปเตอร์ พี่ว่าอย่างนี้มันจะไม่ค่อยสูสีนะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนไอ้นกเอี้ยงออกก่อนดีกว่า เอาเป็นไอ้เคปากทู่นี่ไงนี่โอ้ยดูเลือดดิเลือดกับ damage พอๆกันเลยนะผมตัวแรกของเรานะโอเคอย่างนี้พอสูสีเนาะตัวแรกพี่เสมอธาตุนะผมตัวที่สองชนะธาตุแล้วตัวที่สามแพ้ธาตุไปครับผม แม่อย่างนี้ดิเรียกว่าสูสีใช่ไหม ก็ดูดิครับผมดูเลือดกับ damage เราพอๆกับฝั่งมันเลยนะผมไม่ใช่เหมือน เอ ไอ ใช่ไหมที่เอามาแบบว่า damage กับเลือดเยอะกว่าพี่สองเท่า <laughs> โกงนะผม โอเค โอ้ยไม่ทำอะไรแบบนี้ ไม่ทำอะไรแบบนี้หนาวแล้วนะ หนาวแล้วนะเดี๋ยวเราต้อง ให้มันดูเชิงมันก่อนดีกว่าครับผม มันไม่ทำอะไรดูก่อนว่ามันเป็นสายโอ้โหสายชาร์จด้วย โอ้พี่ยังยังยังกลัวพวกสายชาร์จเอาจริงๆโอ้โหสายชาร์จแล้วตีหนึ่งแบบนี้ เกินไป เกินไปครับผมชาร์จใช่ไหมได้เดี๋ยวพี่ตีตรวจดูถ้ามึงกันนะถ้าเองกันนะ รู้เรื่อง โอ้โห เรียบร้อย อยู่ดีๆสายชาร์จเปลี่ยนมาเป็นป้องกันแล้วครับผมทุกคนเอาเข่าดี เอ ไอ อ่ะเดาทางไม่ถูกเลยโอ้โหเรียบร้อยตีสี่ด้วย เสียโอ้โหไม่เป็นไรลูกพ่อ มาผมไอ้นกพยุง โอ้โหเดี๋ยวไปตั้งแต่ตัวรอบแรก ไปเอ็งไม่เหลือกันไม่เหลือชาร์จแล้วใช่ไหม ไอตัวที่สองยังไงมันก็แพ้ด้านเราครับผม ไปนอนก่อนไอตัวเนี้ย อืมนี่นี่เป็นไงกวนทีนเหรอฮะเจอลูกเตะครับผม เออ สี่ถ้ามันเปลี่ยนหนึ่งถ้ามันเปลี่ยนตัวมันต้องเหลือ อือหือไม่เปลี่ยนตัวด้วย คำนวณพลาดหมดเลยครับผมวันนี้ เอ ไอ เขามาว่ะรอบนี้ เอ ไอ เขามาว่ะ โอเคเราอย่าเพิ่งใจเย็นๆครับผม โอ้ยสอง หกครับผมโอ้โห เรียบร้อยเปลี่ยนตัวตอนนี้ด้วย โอ้ยตีแล้วครับผม <laughs> โอ้ยเหลือดีว่าเอาเหลือโอ้โหนึกว่าตายอีกตัวละโอเคครับผมโอ้โหเมื่อกี้นึกว่าตายนะผม เหลือไว้ให้พี่แบบนี้จะหง่อยแบบนี้เอ็งทำพลาดแล้วไอ้หนูไอ้ตุ๊กเก้ เอ็งทำพลาดแล้วบอกเลยไม่ต้องเปลี่ยนอินโดมาดีกว่าครับผมเดี๋ยวจัดให้ตัวที่เตะเลยนะ ใช่ไหมเออไม่ต้องเดี๋ยวให้อินโดไปกัดนกเดี๋ยวให้อินโดไปกินนกไอ้ตัวเนี้ยไปนอนก่อน เมื่อกี้เอ็งทำพลาดแล้วไอ้หนู ปึ๊บ นี่แน่นี่แน่เป็นไง พี่เผื่อเสมอเดี๋ยวนี้พี่เผื่อเสมอ มาผมห้าตีมาเถอะตีห้าเลยเอาจริงๆตีมาโอ้โหสี่ครับผมไม่เป็นไรเหลือหนึ่ง ไม่เป็นไรครับผม เจออินโดแรปเตอร์ มาแล้วครับผม แค่เดินก็แบบว่าไอ้นี่แล้วนะแค่เดินก็สุดแล้วนะผมอินโดแรปเตอร์เนี่ย โดนดิ บอกเลยว่าถ้าไม่ตายอินโดไอ้นกเอี้ยงเอ็งพลาดแล้วไอ้หนูเหลือตัวท้ายแบบนี้ฟุบฟุบฟุบเดินมาอย่างย่องเบาครับผมปุ๊บ เงียบ เรียบร้อยครับผม ปึ้ม โอเคก็จบไปในรอบที่สามครับผมวู้ แหมสุดยอดเลยลูกพ่อมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอ้โห โอเคทำงานได้แบบว่าดีมากครับผม คือแบบโป๊ะปะโป๊ะปะเลยอ้าวเฮ้ยอ้าวเดี๋ยว อ้าวเมื่อกี้อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับผม อยู่ดีๆก็ส่งการ์ดมาให้พี่เลยแล้วก็เป็นสีเงินด้วย คือเวลาออกคลิปจะไม่ให้การ์ดทองเลยใช่ไหม ฮะ มันยังไงเนี่ยเฮ้ย <laughs> เกินไป แล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้กดอะไรเลยไปซะแล้วโอเคครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวนี้เล่นแพ็คหนึ่งแล้วเนาะ อ่าแล้วก็ไอ้นี่ยังไม่ถึงไหนเลยครับผมเจ้าสามเขานะฮะ เจ้าสามเขาบอสของเรา คือพี่ก็เห็นแล้ว quest มันแบบ โอ้โหเยอะเกินอ่ะใช้หมื่นหกอ่ะเยอะกว่าไอทีเล็กอีกนะครับผม แล้วเมื่อกี้ได้ตัวอะไรเนี่ย เออช่างมันเถอะปล่อยมันไปครับผมได้แบบแวบๆด้วย โอเคครับผมวันนี้ก็จบไปนะสำหรับการรีวิวดีครับผมนกเอี้ยง level max ของพี่นั่นเองครับผม ก็สีนี่ค่อนข้างจะสวยเท่กันเลยทีเดียวนะฮะเออดู level max แล้วครับผมก็ หัวหงอนมาเลยทีเดียวนะผมแล้วก็สีสันค่อนข้างจะสวยงามขึ้นนะผมก็ damage เลือดมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะมันเป็นตัวการ์ดทองแบบธรรมดานะผมแต่ว่าวันนี้ level max แล้วนะผมโอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่จะมาทำตัวอะไรต่อฝากติดตามกันด้วยครับผมไปแล้วบ๊ายบาย